กลับมาติดตามข่าวภาคเหนือกันต่อค่ะ
ค่ะไปดูเรื่องของกองกำลังผาเมืองนะคะที่ได้รับคนไทย สี่สิบเอ็ด คนกลับบ้านหลังจากหลบหนีจากการสถานการณ์สู้รบในเขตรัชฉานเหนือประเทศเมียนมาค่ะ ที่ห้องประชุมด่านศุลกากรแม่สายจังหวัดเชียงรายพลตรีประภัสร์ พบสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองนำเจ้าหน้าที่ร่วมกับทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด โรงพยาบาลค่ายเมียงรายมหาราชและคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาฝ่ายไทยและหน่วยงานในสังกัดกองกำลังผาเมืองประชุมหารือเพื่อเตรียมการรับคนไทยจำนวน สี่สิบเอ็ด คนที่หนีภัยจากการสู้รบในเขตรัฐฉานตอนเหนือและทางทหารสหรัฐว้าและเมียนมาก็ได้ช่วยพากลับมายังจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาโดยมีมูลนิธิเอ็มมานูเอลซึ่งทำงานร่วมกับกองทัพบกในการประสานงานกับคนไทยเข้าร่วมด้วยค่ะ
สำหรับคนไทยที่หลบหนีภัยสงครามและตกค้างในรัฐฉานมีอีกประมาณ สองร้อยสี่สิบ คนค่ะ โดยผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือดังกล่าวได้หลบหนีการสู้รบระหว่างกองกำลังพันธมิตรคือกองทัพโกกั้งกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางและกองทัพยะไข่กับทหารรัฐบาลเมียนมาบริเวณรัฐฉานตอนเหนือโดยเฉพาะที่ทำงานในเมืองเล่าก่ายค่ะซึ่งเป็นเมืองหลวงของเขตปกครองตนเองโกกั้งเมื่อหลบหนีออกมาก็เข้าสู่เขตปกครองพิเศษที่สองหรือว่าสหรัฐว้าทำให้ทหารว้านั้นได้พาเดินทางจากเมืองปางซางไปส่งให้ทหารเมียนมาที่เมืองยางเพื่อส่งต่อไปนะคะทั้งนี้เดิมคาดการณ์กันว่าจะส่งไปยังจังหวัดท่าขี้เหล็กเพื่อรับกลับประเทศไทยภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้แต่ว่าล่าสุดค่ะข้อมูลล่าสุดนั้นก็ยังไม่มีความชัดเจนแต่อย่างใด
ค่ะซึ่งถ้ามีความคืบหน้าทางผู้สื่อข่าวของเราก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่และจะได้นำมารายงานให้ทราบต่อไปนะคะ